Touch my.
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผม อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขายลูกชิ้นนะครับบัณฑิตนาเมืองรักครับ และผู้อยู่ข้างๆครับผู้ช่วยครับคุณกาญจนานาเมืองรักขอคารวะท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านครับ ผมก็เป็นเพียงแค่พ่อค้าจนๆ อดีตก็เป็นแค่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจนมากนะครับ แต่เพราะความจนทำให้ผมมาเจอโอกาสที่ร่ำรวยครับ ผมอยากให้ทุกท่านตบมือให้คนที่มอบโอกาสให้ผมครับ ท่านโกสตาคิวครับจ่าสเบกประยุทธ์พยุวงศ์ครับ
ค่ะ
และที่เยี่ยมยอดทุกท่านครับ รายได้ต่อเดือนนะครับ มากกว่าเดือนละ150,000ครับ เดือนที่ผ่านมาผมเกือบ300,000ครับ เพราะท่านซุปเปอร์โค้ชที่สุดยอดนะครับตบมือดังๆให้ท่านครับ ท่านเพชรอาจารย์จรัสและท่านเพชรจตุพรดวงพุทธครั
ค่ะ
บ ทุกท่านครับ หลายท่านก็อาจจะเจอผมในตอนนี้ครับ ผมมีภาพให้ท่านได้ดูว่า ก่อนที่ผมจะมาเจอธุรกิจครับ ผมเองก็ไม่ได้พร้อมนะครับ ที่จะมาเจอธุรกิจหรือไม่ได้คิดว่าจะทำแล้วรวยได้นะครับ ภาพพร้อมไหมครับ นะครับ เริ่มต้นก็ ถ้าพูดตรงๆก็คือหมดอนาคตท่าน นะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวก็แค่เลี้ยงครอบครัวหรือว่าพอมีเงินได้ใช้เป็นวันๆครับ ไม่มีโอกาสที่จะรวย ทำไปทำมาสักระยะหนึ่งก็เริ่มที่จะมีคนโน้นคนนี้เซ็นนะครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือผมส่งลูกชิ้นอยู่2ยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าภาพพร้อมก็ขึ้นเลยนะครับ อันนี้คือขายลูกชิ้นครับ ส่งลูกชิ้น ทำไปทำมาหยุดเลยนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับ เพราะมันไม่มีโอกาสที่จะรวยได้ ผ่านไปเลยครับ เสร็จแล้วก็มองเห็นโอกาสที่น่าจะ สดใสครับ เหมือนกับ หลายท่านที่ไปทำนาครับ ผมก็เริ่มเหมือนกัน ทำนาคิดว่าจะรวยได้ครับทุกท่าน ปรากฏว่าครับ ลงทุนก็เยอะนะค่าแรงก็มากครับ ค่าปุ๋ยค่าอะไรหมดเกลี้ยงเลยครับท่าน แต่ละไร่ครับที่ผมทำไปครับ ผมเช่านาได้ประมาณเกือบ100 ไร่ครับทุกท่าน เจ๊งเป็นหลายแสนเลย ผ่านไปท่าน ออกจากตรงนั้นครับผมเองก็กับภรรยาไม่เคยที่จะย่อท้อครับเรารู้ว่าเราจนครับแต่เรามองหาโอกาสที่จะเอาเงินมาปลดหนี้ หาตรงโน้นหาตรงนี้ครับ ตัวนี้คือทำเห็ดครับทุกท่าน ใช้เงินร่วมหลายแสนนะครับทำไปทำมาครับมันได้วันละไม่เกิน 400-500 บาทไหวไหมครับ มันอาจจะถ้าคนไม่มีหนี้ครับอยู่สบายใช่ไหมครับแต่หนี้เริ่มเป็น3 ล้านแล้วไปไม่รอดท่านผ่านไปครับ อันนี้ยืนยันชัดเจนครับว่า4 ปีที่ผ่านมา ถ้าท่านประยุทธ์นะครับและท่านเพชรจรัส ไม่ช่วยให้ผมรอดครับ ผมอาจจะเป็นถนนไปแล้วท่าน เพราะบังอาจมากครับไปรับเหมาทำถนนครับ เกือบตายครับเพราะเมาเหล้าขาวครับพี่น้องครับตบมือให้กับสิ่งที่ผ่านมาเลยครับ จนเครียดกินเหล้าขาวครับนี่ และที่มันหนักใจท่านผมก็เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ ถ้าผมไม่ลาออก ดีเด่นแน่นอนท่านหรือไม่ผมก็น่าจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออาจจะ มีเงินสักล้านหนึ่งก็ไปลงผู้กำนันใช่ไหมครับ แต่ท่านทราบไหมครับว่าการเป็นผู้นำชุมชน หลายท่านอาจจะไม่รู้ข้อมูลนะครับ ลงทุนท่าน อาจจะลงทุนมากกว่าการทำธุรกิจของ Binex Union Gold ด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ ข้าพเจ้าก็ลงทุนไปร่วม 200,000 ท่านเอาตัวมือดังๆให้กับสิ่งที่ผ่านมาครับ รับจริง 5,000 นะครับ คุณกาญจนารับไม่เคยเกิน800 บาท นั่นคือสิ่งที่ผ่านมาท่าน ผ่านไปครับแต่ ผมกำลังจะบอกว่าผมไปหาหยิบหายืม มาเพื่อจะพลิกชีวิตเพราะรู้ว่าตัวเองไปไม่ได้แล้วครับหนี้3 ล้าน ตายแน่นอน ภรรยาไม่คุยด้วยครับ แต่ผมมองหาโอกาสครั้งสุดท้ายในชีวิตวันที่มาเจอโอกาส บอกกับเมียว่า ตอนนั้นยังไม่ได้บอกเนาะ ไม่ได้คุยกันท่านเคล็ดลับนะครับอยากจะสำเร็จครับอย่าไปปรึกษาคนข้างบ้าน คนข้างกายท่านด้วยถ้าเขาไม่ได้ไปดูธุรกิจ ผมไปดูคนเดียวกลับมาผมเก็บความฝันไว้ เก็บไว้ในหัวใจในกำมือผมเลยผมจะไม่เล่าให้ใครฟังแม้แต่ลูกแม้แต่เมียไม่บอก นอนยิ้มทั้งน้ำตาทั้งคืนครับ มั่นใจว่ารอดตายแน่นอนรวยแน่นอนแต่เมียไม่รู้เรื่องครับ ตื่นขึ้นมาก็ไม่เล่าให้ ฟัง อยากจะพลิกชีวิตอยากจะรวยมองเห็นโอกาสรวยใช่ไหมครับ เป็นจริงท่านถ้าผมปรึกษาวันนั้นผมไม่ได้ทำท่าน แต่เพราะผมมั่นใจว่าผมทำแล้วรวยครับ คุณกาญจนาตัดสินใจ หากู้หายืมมาให้พลิกชีวิตครับตบมือให้คุณกาญจนาดังเลยครับ
ค่ะ
ต้องเชื่อเมียเหมือนกันครับ ผ่านไปครับแต่อยู่กับคนสำเร็จนะครับอยู่กับ upline อยู่กับโค้ชแล้วสำเร็จครับผมใช้เวลา ขึ้นตำแหน่ง silver ก็ประมาณ1ปีนะครับอาจจะช้านะครับเพราะว่ามี downline ผมนะครับเข้ามาทีหลังก็ขึ้นก่อนเลยนะครับธุรกิจนี้เยี่ยมยอดมากท่านใครมาก่อนมาหลังถ้าตั้งใจทำลงโครงสร้างที่ใช่ครับท่านรวยก่อนแน่นอนเลยใช่ไหมครับ เอาตบมือให้คนที่ตั้งใจรวยเลยนะครับ ขึ้นตำแหน่งเสร็จแล้วครับผ่านไปท่าน มันเยี่ยมยอดท่าน ในแผนธุรกิจนี้ ไม่ได้บอกว่า ไปท่องเที่ยวฟรี ผมเองก็ไม่คิดไม่ฝันว่า นะครับผู้ช่วยจนๆคนหนึ่งครับหรือพ่อค้าจนมากคนหนึ่งจะได้เดินทางไปเที่ยวที่ต่างประเทศ ไปโดยไม่ได้พกเงินแม้แต่บาทเดียวสุดยอดไหมครับ ท่าน EC ท่าน MD ท่าน CO จัดให้ครับตบมือให้กับผู้มีพระคุณดังๆเลยท่าน ทุกท่านครับวันนี้ครับ เป็นโอกาสนะครับหลายท่านอาจจะมาดูโอกาสครั้งแรก แต่หลายท่านก็คือกำลังต่อสู้อยู่ ผมเองในฐานะ ที่กำลังที่จะสร้างทีมหรือจะช่วยทีม กำลังใจสำคัญท่านวันนี้เราพร้อมที่จะจับมือพร้อมที่จะรวยร่วมกับทุกท่าน แต่ถ้าวันนี้เป็นวันที่โอกาสที่ดีแค่ท่านรับโอกาสนี้ไว้ แล้วรวยพร้อมกันดีไหมครับ ท่านไหนพร้อมรวยขอมือได้ไหมครับ ท่านไหนมั่นใจจริงขอสองมือได้ไหมครับเอ้าโห่ร้องต้อนรับความรวยพร้อมกันเลยครับ เดือนละล้านเป็นของทุกท่านครับขอบคุณและสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.